สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมพามารับชมกับรถเข้าใหม่คุณผู้ชม นานๆจะเข้ามาทีนึงนะครับ กับรุ่น หนึ่งจุดสาม SP Sport หายากมากเพื่อนๆครับ อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ขาย Mazda สอง เยอะมากๆนะครับ ผมยังกล้าพูดเลยว่าคันนี้หายากจริงๆนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนึงคุณผู้ชมนะครับ รถสวยน่าใช้มากคันนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้น สีดำเดิมโรงงานชุดแต่งออปชั่นจัดเต็ม ใครหาเน้นแบบว่ารถออปชั่นเยอะ เรทผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ จัดได้เลยนี่คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ สวยน่าใช้แล้วก็จะบอกว่าคันนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันเช่นเดิม ใครสนใจอยู่อย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะคุณผู้ชมจะบอกว่ามันคุ้มจริงๆนะ รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทคุณผู้ชมนะครับ กลมๆเกือบ เจ็ดแสน เลย แต่ณวันนี้อยากอยู่กับผมแล้วเนี่ยราคาดีมากครับ เหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่พี่ลองดูนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นลูกแก้วมีวงแหวนรอบนอกแบบนี้ครบๆสวยๆเลยนะชุดแต่งมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ ได้ไปครบชุดแบบนี้นะครับ แล้วตัวรถเนี่ยรับประกันเลยว่าไม่มีเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้น สวยใหม่กริบทุกจุดนะครับ confirm ได้พี่มาดูตัวจริงกับผมได้นะ ผมอยู่มีนบุรีกรุงเทพเองนะครับ แวะเวียนมาหากันได้นะครับ มาดูรถทดลองขับได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ทดลองขับ หรือว่าทดลองดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมดูแลทุกเคสทุกอย่างเองทั้งหมดรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กครับเพื่อนๆครับแม็กขอบ สิบห้า ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีอีก สี่ เส้นนะครับ ใครสนใจซื้อจองกับผมจัดไป แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องดูแลให้ รับประกันกันยาวๆนะคุณผู้ชมนานๆอีกเป็นหนึ่งหนึ่งปีเลยนะครับ ตรงนี้ กระจกข้างนะครับ ดูได้เลยนี่ ยังมีตัวกระจกนะครับที่เจ้าของเก่าติดตั้งเพิ่มเติมยังติดไว้อยู่เลยนะครับ ก็ตอกย้ำให้เห็นเลยว่ารถเนี่ยมันเพิ่งมาจริงๆนะครับเพิ่งมาลงจอดเมื่อสักครู่นี้เลย แล้วผมก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเลย เพราะว่าลูกค้าสนใจคันนี้กันเยอะ สนใจรุ่น เอส พี กันเยอะนะครับ ทักทายสอบถามผมกันเข้ามาไว้เนี่ยเยอะกันหลายท่านมากๆนะครับ ผมก็เริ่มไล่อ่าเอาคลิปส่งให้ลูกค้าดูแล้วน้องก็ใครสนใจก็ให้สิทธิ์คนที่เขาสนใจก่อนเนาะจองก่อนได้ก่อนเข้ามาดูก่อนได้นะครับ มาดูรถไม่ชอบจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนจองทุกกรณี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินถูกโอนเข้ากับบริษัทโดยตรงนะครับ ไม่ได้เข้าบัญชีผมนะ ชี้แจงก่อนเดี๋ยวบางคนสงสัยว่าเฮ้ยว่าเฮ้ยผมเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะนะครับ ผมอยู่ที่เพชรยนต์มานานหลายปีมากๆแล้วนะครับ search ผมดูใน YouTube ทุกแพลตฟอร์มได้เลย หรือว่าใน TikTok หรือว่าจะในบ้านฟ้าก็ได้นะครับ ขายมานานครับ รับประกัน warranty มีหน้าตามีชื่อเสียงแน่นอนนะครับ ส่วนตัวด้านท้ายคุณผู้ชมดูได้เลยนี่ครับ หล่อมากนะครับ เป็นตัวแฮชแบ็ก ห้าประตู นะครับเซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดนะครับสเกิร์ตหล่อมากนะครับเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับมีท่อปลายท่อหลอกแบบนี้สองใบนะครับทำให้รถมันดูหล่อดูเต็มดูดุนะครับมีสปอยเลอร์ด้านบนมีเสาอากาศแบบครีบฉลาม นะครับสวยครบนะครับรุ่นนี้กล้องมองหลังแน่นอนครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่พลาดอย่างแน่นอน สวยจริงอะไรจริง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อหาผมวุฒิเพชรยนต์ได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ นะครับส่วนด้านในคุณผู้ชมดูครับความเดิมครับน็อตไม่มีถอดนะ เนี่ยถ้ารถโดนชนท้ายมาเนี่ยเขาต้องเอาประแจไข เอาฝาท้ายเนี่ยไปซ่อมไปเปลี่ยนถูกไหมคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือเดิมๆเลย นะครับเดิมทุกจุดแล้วดูซีลครับ รถไม่มีชนไม่มีโขกไม่มีถอยทับหรือว่าโดนจูบมาท้ายมาเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับทุกอย่างคือเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมด นี่ครับสปงสปอร์ตด้านข้างเม็ดอาร์ค เดิมโรงงานแบบนี้ครบทุกอย่างครับ ซื้อกันซื้อซื้อขายกันก็ใช้งานกันยาวๆครับรับประกัน นะครับด้านหลังก็จะมีพวกปั๊มลมนะครับน้ำยาป่ายางแล้วก็ตัวแม่แรงแล้วก็ตัวลากรถนะครับแล้วก็แผ่น damp เนี่ยอันนี้คือแผ่น damp นะคุณผู้ชม damp เดิมโรงงานนะครับมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย นะครับ ยังไม่หมดอ่ะมาดูด้านหลังฝั่งขวากันต่อ นะครับสะพงสะโพกสีสันสวยครับสีดำดูไม่ยากครับ นะเห็นสีที่มันเป็นผิวเปลือกส้มหน่อยเนี่ยมองออกแล้วรถเนี่ยทำสีมานะครับแต่อันนี้คือเดิมๆครับ นะครับล้อแม็กก็สวยกริปนะครับทั้งสี่วงไม่มีริ้วรอยกรรมว่าเบียดฟุตบาทแต่อย่างใด นะครับสวยมาก นะครับเบาะหลังก็สามารถพับได้นะ นะครับเบาะหลังสามารถพับได้นะครับ ก็ใครอยากพับก็พับลงแบบนี้ได้ นะแล้วก็เก็บข้าวเก็บของอะไรต่างๆก็แล้วแต่ลูกค้านะแฮชแบ็กมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่ครอบคลุมต่อการใช้งานมากๆนะครับโดยส่วนตัวผมก็ชอบ นะรามาด้าอ่ารามาด้าสองเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัว เอ่อ มุมเสาบีนะครับสติกเกอร์แรงดันลมยางคุณผู้ชมนะครับไม่มีสติกเกอร์การแปะสีนะการแปะพ่นทำสีพ่นแลบต่างๆนะไม่มีเลยนะครับทุกอย่างเดิมๆทุกอย่างทั้งหมด นะครับส่วนตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้านะครับมี Memory Seat มาให้ครบแบบนี้เลยตัวเบาะสภาพแรกรับผมว่าสวยเลยนะครับไม่ต้องเก็บงานอะไรใดๆ นะส่วนภายในคุณผู้ชมได้พวงมาลัยแบบ Multi Function ครบๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว เรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆมีมาให้คุณเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายนะครับสั่งการด้วยเสียงนะครับหรือว่าตัว Cruise Control และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากนะครับก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตัวเกียร์ Partnership มีมาให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับกับรุ่น เอส พี คันนี้ออปชั่นครบมากและพี่ๆดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์คือสวยมากนะครับ ศูนย์ หก อ่ะ หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ อย่างนี้ คือเลขสวยเลยนะครับ ใครสนใจอยู่ก็จัดกันเข้ามาได้นะครับ ปุ่ม Push Start มีมาให้คุณแล้วนะครับ iStop นะครับ หรือว่า Auto Start Stop นะครับ มีมาให้แล้วก็มี Switch Traction Control มีแยกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ภายในสวยครบครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ แอร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นหายห่วงครับ รับประกันนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะสับเกียร์ R ก็กล้องถอยติดให้อัตโนมัติลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โหมดสปอร์ต โหมด normal นะครับ สามารถคลิกผ่านจอคอนโซลตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวควบคุมจอกลางนะครับ สามารถใช้ตรงนี้ก็ได้ในขณะเราขับรถเนาะนะครับ แล้วก็หรือเราจะทัชสกรีนก็ได้นะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ มีที่บ่งบอกนะครับ ความเร็วนะครับตัวหน้าไมล์เลขบัตรแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนภายในนะครับ ตัว Mazda สองเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วย Kevlar คาร์บอนทั้งหมด จะเป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าสวยจริงๆคุณผู้ชมนะ แล้วก็หลังคาเนี่ยสะอาดสะอ้านเลยนะครับริ้วรอยเจิมต่างๆ ไม่มีให้เห็นนะครับฟืนไฟติดครบหมดทุกจุดนะครับ ม่านบังแดดมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งคนขับก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังยังถูกฝังด้วยตัวเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนคู่หน้าด้วยนะครับ อย่างเช่นฝนตกนะครับ มันจะปัดน้ำฝนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเขามีมาให้คุณครบหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครย้ำอีกรอบนะ ใครสนใจ Mazda สอง ไม่อยากให้พลาดครับ ผมเป็นบุคคลที่ขาย Mazda สอง บ่อยมากๆนะครับ ในบริษัทเพชรยนต์ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ อยากซื้อ Mazda สอง รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับ ยินดีบริการทุกอย่างทั้งหมด จัดเองทุกอย่างทั้งหมดเลยรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะถัดมาดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันย้ำนะครับว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับ แบบมาใหม่ๆ แล้วก็ถ่ายให้ดูเลยเร็วๆนะครับ ส่วนภายในหน้าห้องเครื่องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกครับคุณผู้ชมเรื่องของโครงสร้างกันก่อนนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มข้างครับน็อตเดิมครับนะฉะนั้นเนี่ยชิ้นส่วนเนี้ยไม่เคยโดนชนมาถูกถอดไปทำไม่มีแน่นอนนะครับฝากระโปรงครับน็อตไม่เคยถอดครับนะอย่างเงี้ยรถไม่มีการโดนชนหน้ามาแล้วไปทำสีฝากระโปรงเนี่ยถอดไปทำไปเคลมไม่มีแน่นอนซีลต่างๆเดิมทุกจุดครับ แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันเดิมครับ แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับโลโก้มาด้าอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับเผื่อใครสนใจจัดเข้ามาครับโครงสร้างผมรับประกันว่ามันเดิมจริงๆนะครับ ไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับ สวยกริบน่าใช้มากๆนะครับ ส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ มากับรหัส Skyactiv ประหยัดทนทาน น่าใช้นะครับ ใครสนใจจัดเข้ามาย้ำราคาอีกรอบนะครับ วันนี้เพียงแค่ สี่แสนนะครับสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามามีการรับประกัน warranty นะมีการรับประกันกันยาวๆนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ท่านด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถไปเสียยางแตกน้ำมันหมดกุญแจหาย หรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุกลางป่ากลางเขานะครับเจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเรามีรถสไลด์ไปหาท่าน มีเพื่อนคู่ใจเป็นช่างไปหาท่านทันที ฟรีทันทีอีกหนึ่งปีตรงนี้เรามีบริการให้นะครับใครสนใจรถสวยๆมีการรับประกัน warranty หลังการขายแบบนี้รีบติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับกับตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี Sport คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ หกหมื่น นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ